เอ๊ะวันนี้มันมีข่าวว่าท่านนายกเนี่ยได้มอบหมายให้คุณกิติรัตน์ เรียกประชุมด่วนตรทและกรตและกระทรวงการคลังหารือเรื่องภาวะตลาดหุ้นทรุด
โอเค
ในช่วงตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลแล้ววันนี้ปรากฏว่าเปิดตลาดมาก็
เป็นไรไววอด
ปรับลดไป10กว่าจุด
โอเค
0.67% ตอนนี้อยู่ที่ระดับ 1,380.28 จุด
ผมพูดให้มีกำลังใจนิดนึงได้ไหม
โอ้ยตลาดหุ้นถอนหายใจหลายเฮือก
ผมจะพูดให้มีกำลังใจนิดนึง
ค่ะ
ขณะนี้ นักวิเคราะห์คือเกือบจะทุกสำนักนะ ไม่ว่าต่างประเทศหรือว่าของไทยเองเนี่ย
ค่ะ
เขาก็วิเคราะห์ตลาดหุ้นไทยว่ายังจะเป็นขาลง
ต่อเนื่อง
กระทั่งถึงกลางปีหน้า
โอ้
ดัชนีตลาดหุ้นประเทศไทยมีโอกาสหลุด 1,300
ร้องไห้ได้ไหม
มีโอกาสหลุด 1,300 หมายความว่ามันจะทรุดลงและก็ต่ำกว่าระดับ 1,300 จุด
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้าไปซื้อ
มันจะเป็นจุดที่เรียกว่ามันโคตรวิกฤตเลย
โอ้ยถ้าลงขนาดนั้น
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นปกติแพทเทิร์นปกตินะ ตลาดหุ้นเนี่ยต้องการความชัดเจน
ใช่เวลามีรัฐบาล
ในจังห วะที่การเมืองไม่ชัดเจนตลาดหุ้นมันจะตก
อันนี้เข้าใจได้
แต่
มีรัฐบาล
เลือกตั้งแล้ว
ทำไมมันตกแล้วตกอีก
ได้รัฐบาลแล้ว ได้นายกแล้ว
ทำไมตกอ่ะ
ได้ครม.แล้ว
ทำไมไม่ไปต่ออ่ะ
ทำไมมันไม่กลับทำไมมันตกวันตกคืน ทำไมมันตกวันตกคืนมันเป็นครั้งแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่ตลาดหุ้นมันสวนกระแสมันสวนกระแส ผิดไปจากแพทเทิร์นที่เคยเป็น การเมืองมันก็ชัดเจนแล้วนี่แล้วทำไมตลาดหุ้นประเทศไทยตกวันตกคืนอันนี้เป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์
ทำไมไม่รับข่าวดี อืม
มีคนอธิบายอย่างนี้
อยากรู้ว่าทำไม
สองปัจจัย
หนึ่ง
มีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเอาปัจจัยภายนอกก่อน
ฟังดูดีนะดูปัจจัยภายนอกก่อน
ปัจจัยภายนอก คำอธิบาย
สถานการณ์
ชั้นเดียวเชิงเดียว ก็คือดอกเบี้ยสหรัฐมันสูง ดอกเบี้ยสหรัฐมันสูงมากๆเลย
ที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นปรับขึ้นไง
ดอกเบี้ยสหรัฐมันไปกันที่ 4-5%
มันปรับขึ้นปรับขึ้นตลอดไง
ผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว10ปีของสหรัฐมันพรวดพราดไป
ค่ะ
4-5-6% ระดับผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐในระดับนี้ ระดับดอกเบี้ย นโยบายของสหรัฐในระดับนี้มันเป็นระดับที่จูงใจให้
เม็ดเงินไหลเข้าไปลงทุน
เงินทุน มันไหลออกจากประเทศต่างๆแล้วก็
ไหล เข้าไปที่
ไปลงทุนที่สหรัฐ
สหรัฐเพราะดอกเบี้ยมันดีที่สุดดูดี
โอเค และมันก็ปลอดโอเคมันปลอดภัยอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ก็ทำเงินไหลเข้า
ไหลไปกินดอกเบี้ยไหลไปกินดอกเบี้ยจากแหล่งที่ปลอดภัยด้วยและดอกเบี้ยมันก็สูงด้วย
เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาอยู่แล้วปกติตรงไหนตลาดดีก็ไหล
โอเคมันก็จะไหล มันไม่แค่นั้นยังมีปัจจัยความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
ปัจจัยความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจจีนหรืออะไรความปัจจัยความไม่แน่นอนจากสถานการณ์สงคราม2จุดละจากยูเครนมาบานปลายที่
ของสถานการณ์ ฮามาส
อิสราเอลอีกดังนี้เป็นต้น
อิสราเอลฮามาสอีก
ไอ้ตรงนี้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินทุนเริ่มไหลออกจาก
บ้านเรา
ประเทศเกิดใหม่อย่างเช่นประเทศไทย
บ้านเราเนี่ยแหละไหลออก
แต่บ้านเราเนี่ยหนักที่สุด
ใช่ที่ผ่านมานะคะ
ไหลออกแต่คราวนี้มาดูปัจจัยประเทศไทย
ภายในคืออะไร
ปัจจัยภายในเนี่ยก่อนหน้านี้ก็แล้วกันปัจจัยสำคัญที่สุดเลยก็คือปัจจัยความไม่เชื่อมั่น
อืม
การเมืองนิ่งแต่ทำไมยังไม่เชื่อมั่น สิ่งที่เขาไม่เชื่อมั่นก็คือเขาไม่เชื่อมั่น อนาคตของเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
เขามองว่า ถ้ามีการกู้เงินในระดับ 5-6 แสนล้าน
นี่แหละ
มาแจก มันจะกลายเป็นภาระทางการคลังอย่างหนักหน่วงมหาศาลของรัฐบาล
ของประเทศ
ของประเทศไทย จะเป็นภาระ ทางการคลังอันหนักหน่วงจะเป็นตัวถ่วงจนกระทั่ง
เศรษฐกิจเราขยายตัวไม่ได้
แทบจะไม่เหลือ
ไม่มีเงิน
สรรพกำลังแทบจะไม่เหลือสรรพกำลังแทบจะไม่เหลืออะไรต่อมีอะไรที่จะใช้ในการ
ลงทุน
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงภัยทางเศรษฐกิจระยะปานกลางค่อนข้างสูงมาก เพราะความกังวลตรงนี้นี่เองเพราะความกังวลตรงนี้นี่เองมันจะเกิดความไม่เชื่อมั่น
ความไม่เชื่อมั่น ปัจจัยภายในประเทศ
เงินก็ไหลออก
อืม
ก็ เงินดิจิตอลเขาก็ทำนายกันแล้วล่ะยังไงก็ต้องกู้มาแจก เขาคิดมาตั้งนานแล้วล่ะ
จริงๆเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าสุดท้ายดูทุกช่อง
เขาก็คิดมาตั้งนานแล้วล่ะยังไงก็ต้องกู้มาแจก
สุดท้ายท้ายสุดต้องกู้
เว้นแต่เพียงแต่คุณจะกู้มาในลักษณะไหนแม้กระทั่งคุณล้วงเงินออมสินมาใช้ก่อน
ก็กู้
แล้วคุณก็ตั้งงบประมาณแผ่นดินไปชดใช้ออมสินมันก็คือการกู้เงินรูปแบบหนึ่ง
ใช้คืน อืม
มันก็เป็นภาระเป็นการเพิ่มภาระทางการคลังรูปแบบหนึ่ง ที่เขากลัวเขากลัวตรงนี้ไง ที่เขากลัวเขากลัวตรงนี้ไงมันจะทำให้ ฝั่งการคลังของประเทศไทยมันอ่อนแอ
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่หนี้ครัวเรือนมันอยู่ในระดับที่สูงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
อืม
แต่เขาก็บอกกันว่าการแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนของประเทศไทยที่มันสูงมากๆขนาดเนี้ย คุณแก้ด้วยการกู้เงินมาแจกคนละหมื่นเนี่ยมันแก้ได้จริงหรือเปล่า การกู้เงินมาแจกคนละ 10,000 บาท มันช่วยแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนของประเทศไทยที่มันสูงจนน่ากลัวหรือเปล่า ไม่ได้แก้นะเขาไม่เชื่อว่าจะแก้ได้
อืม เสริมสภาพคล่องให้กับระยะสั้นไงเฉพาะบางกลุ่ม
อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้น
นี่ไงโจทย์ใหญ่
ไอ้ความไม่เชื่อมั่นตรงนี้มันเป็นส่วนซ้ำเติม
และกระทบตลาดหุ้นเราเต็มๆเลย
และกระทบ
เนี่ยแหละคุณเศรษฐาสั่งให้คุณกิติรัตน์นะคะประชุมวันนี้
อีกเรื่องหนึ่งต้องยอมรับในช่วงสั้นๆย้อนกลับไปในช่วง1 ปีที่ผ่านมา
อืม
มันมีหลายเรื่องที่ทำให้ผู้คนนักลงทุนเกิดความไม่เชื่อมั่นในประสิทธิภาพของตลาดหุ้น
อ่า
ในประสิทธิภาพของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.
โอ้หลายเคสเลยเอาอะไรบ้างล่ะ
ไม่เชื่อมั่นตลาดหุ้นไม่เชื่อมั่นกลต.ไม่เชื่อมั่นในประสิทธิภาพในการกำกับดูแล
ว่า เออ
คิดดูสิครับ อยู่ๆก็เกิดกรณีบริษัทสตาร์ค
นั่นแหละ
แต่งบัญชีเมคบัญชี
ตั้งแต่แรก
ล้วงเงินในกระเป๋าแบงก์พาณิชย์ไปใช้ ล้วงเงิน ผ่านการกู้เงินตรงๆทำแล้วไม่มีใช้หนี้มันไม่มีเงินจะไปใช้หนี้ทางแบงก์หรอก
ก็กู้ไงอืม
ขณะเดียวกัน ก็ปล่อยให้มีการเมคบัญชีขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้ตบตาประชาชนแล้วก็ล้วงเงินในกระเป๋าประชาชนด้วยการออกหุ้นกู้ขายประชาชน
กลตไม่ช่วยดูเลยเหรอ
เฉพาะหุ้นกู้ ที่ออกขายประชาชน เฉพาะสตาร์คบริษัทเดียว หมื่นล้าน
บริษัทเดียวนะ
หมื่นล้าน
แล้วมีแบบนี้ตั้งกี่บริษัท
หมื่นล้านหมื่นล้าน ต่อมามีเคสบริษัทหุ้นมอรีเทิร์น
เหรอ
เรื่องหุ้นมอรีเทิร์นเนี่ย มีได้เกิดนวัตกรรมในการปล้นกลางแดดมีได้เกิดนวัตกรรมในการปล้นกลางตลาดหุ้น เป็นนวัตกรรมที่สะท้อนถึงความอ่อนแอของกลไกกำกับดูแล
เออทำไมเขาตรวจไม่เจออืมปล่อยให้ทำกันอย่างนี้ได้ยังไงเป็นปี
ล่าสุดมี JKN ของแอนจักรพงศ์
ๆเออ
บริษัทบ้าอะไร รายได้เพิ่มทุกปีกำไรเพิ่มทุกปี
แต่ เงินสด
แต่ไม่มีเงินสด
เงินสดติดลบ
กำไรเพิ่มทุกปีรายได้เพิ่มทุกปีแต่ไม่มีเงินสดแต่ไม่มีเงินสด
เงินสดติดลบทุกปี
เมื่อไม่มีเงินสด ไอ้หุ้นกู้ที่ออกเพื่อขายให้กับประชาชนก็พูดไงจะกู้เงินจากประชาชนไปใช้
เอาเงินจากประชาชนนั่นแหละ
ด้วยการออกหุ้นกู้ไปขายประชาชนถึงเวลา
ไม่มี
ไม่มีเงินไปไถ่ถอนหุ้นกู้ รวมเบ็ดเสร็จนะ 3,400 ล้านบาท
7 ชุด7 รุ่น
หุ้นกู้ JKN เนี่ยที่ขายประชาชนรวม7ชุด 3,400 ล้าน เอาแค่ชุดแรกชุดเดียว600กว่าล้านก็ไม่มีเงินไปไถ่ถอนหุ้นกู้ตามกำหนดเวลาแล้ว
อืม
มันก็เป็นเหตุให้หุ้นกู้ส่วนที่เหลือก็ default หมด คำถามก็คือมันปล่อยให้เกิดขึ้นได้อย่างไรใครอนุมัติการออกหุ้นกู้ขายประชาชนกลต.คนอนุมัติคือกลต.กลต.กำกับดูแลอย่างไรตรวจสอบกลั่นกรองอย่างไร
อืม
บัญชีกลวงโบอย่างนี้
ผ่านมาได้ยังไง
คุณอนุมัติให้ออกหุ้นกู้ประชาชนได้อย่างไรประชาชนเขาจะซื้อหุ้นกู้เขาดูว่ากลต.อนุมัติไหมอ้าวกลต.
เขาก็ต้องมั่นใจดิ
อนุมัติแสดงว่ากลต.ผ่านการตรวจสอบมาขั้นหนึ่งแล้ว
เขาต้องมั่นใจ
กลต.บอกให้ดูงบการเงิน ประชาชนก็ดูงบการเงินเอ้าก็มีกำไร
เฮ้ยตัวเลขสวย
เอ้าก็มี รายได้
ทำไมกวงโบจะไปเห็นได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
ในเมื่อประกาศอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมีกลต.ไว้ทำไมอ่ะ
ก็
ใช่ไหมล่ะตำนองเนี้ย ในสิ่งเหล่านี้มันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยภายในที่ซ้ำเติมเมื่อไม่เชื่อมั่น
ตลาดหุ้นก็ไปเลยอะ
เขาก็ไป ทางชาติก็ไหลเงิน
ปีหน้านะ
ทุนก็ไหลออก
พี่ดนัยปีหน้าจับตานะหุ้นกู้อีกประมาณ1 ล้านล้านรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยดูซิว่าจะเกิดเคสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่อยากจะคิดเลยอะตอนนี้เขาแหย่งกันไปหมดแล้วอะ
คือตอนนี้นะมัน เอา